วันนี้เราพามาดูต้นไม้ที่นิยมปลูกในเขตนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับผม ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นกวนอิมนะครับ ไผ่กวนอิม นี่เป็นต้นบอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปลูกหน้าปะเนาะนะครับ จัดใส่ถังนะครับ นี่ปะเนาะหลังนี้เลย ก็จะวางตรงทางขึ้นนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ มาอีกมุมหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นต้นไม้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้นอะไร แต่ใบด่างอยู่นะครับ มีต้นมะม่วงด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นบอนนะครับ บอนด่างนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันครับ ไผ่กวนอิมครับ ที่ไปเซิร์ชหามานะครับ ชื่อมัน นี่ก็จะกล้วยไม้นะครับ มีออกดอกบ้างแล้วนะครับผม จะเป็นสีเหลืองเลย อันนี้ก็แห้งๆแล้วนะ ออกนานอยู่เหมือนกันแล้วนะครับผม ต้นนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็น ทาทาอะไรเนี่ยแหละ จำชื่อไม่ได้นะ นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับผม ใบข้างบนออกม่วงๆแดงๆนะครับ ด้านล่างก็เริ่มเขียวเหลืองๆ ออกเหลืองๆหน่อยนะครับ เรามาดูระยะไกลกัน อันนี้ปลูกตรงทางเดินนะครับ ต้นนี้ไม่รู้เหมือนกันเลย ต้นอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ก็เม้นมาบอกได้นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราเดินไปดู ปะเนาะข้างหน้ากันดีกว่า ต้นนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่บ้านผมก็ปลูกอยู่ นี่ต้นนี้ จำชื่อไม่ได้เลยนี่ ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้ แต่ถ้ารดน้ำใส่ปุ๋ยให้ดีๆก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ ลิ้นมังกรแคะครับ นี่เป็นกล้วยไม้นะครับ นี่มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม กล้วยไม้นะครับ ต้นกล้วยไม้ อันนี้เป็นสละอินโดนะครับ ก็ได้กินผลอยู่นะครับ อร่อยอยู่นะครับผม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าปลูกเองหรือซื้อมาปลูกนะครับ เพาะเมล็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องถามคนที่มาอยู่ก่อนนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกมันนะครับ น่าจะแห้งแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ ใส่ปุ๋ยอย่างดีเลยครับ งามเลยทีเดียว นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เป็นต้นเลื้อยอยู่นะครับนี่ สวยอยู่ ถ้าออกด่างๆหน่อยก็สวยเลย อันนี้ต้นเฟิร์นหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ ใหญ่มากเลย อันนี้ก็จะเป็นบอนเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสองสีนะครับ เขียวชมพู ต้นไผ่เล็กนะครับ ต้นไผ่เล็กๆ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลมาด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ กิ่งก็จะออกสีแดงนะครับใบ อันนี้บอนด่างนะครับ กับสาวน้อยปะแป้งนะครับ อันนี้ต้นสับปะรดนะครับ นี่ ลูกเล็กนะครับ สับปะรดลูกเล็ก ตอนออกจะสีชมพูนะครับ โตแล้วจะสีขาวนะครับ อันนี้เป็นป่าเลยนะครับผม ต้นใบเตย เตยหอมนะครับ ที่เราเอามาทำขนมกัน นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ นี่ปลูกต้นกล้วย ต้นมะพร้าวนะครับ อยู่ในสวนมะพร้าว อันนี้กล้วยแดงนะครับ ไม่ใช่แดงอินโดนะครับ ถ้าแดงอินโดผมจับไปขายแล้วนะครับผม กล้วยมันก็จะออกสีแดงนะครับ นี่เป็นสีแดงเลย อันนี้ต้นมะพร้าวครับ ส่วนใหญ่จะปลูกต้นมะพร้าว เป็นอยู่ในสวนมะพร้าวนะครับ พลูด่างครับนี่ ขึ้นตรงต้นสละนะครับผม มีมะม่วง มีมะยมนะครับ นี่ท่ามกลางสวนมะพร้าวนะครับผม ปะเนาะเราอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าว เฉพาะโซนนี้นะครับ มันจะมีโซนฝั่งปะแดนะครับอยู่ อันนี้เป็นต้น เป็นต้นกระท้อนนะครับ นี่ต้นใหญ่มาก ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นลูกกระท้อนหรือเปล่านะ นี่ต้นมะม่วงครับ อยู่ท่ามกลางสวน เราอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังปะเนาะนะครับ ปลูกต้นกล้วยนะครับ มีต้นขานะครับ เอาไว้ทำอาหารก็มาขุด นี่ผมตัดยอดนะครับ มันรกไป เดี๋ยวให้มันขึ้นใหม่นะ จะมีพลูด่างนะครับ ขึ้นตามต้นมะพร้าวด้วยนะครับ นี่ ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยสลับกันไปนะครับ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศในสวนเลยนะครับนี่ ปอเนาะของเรา น่าอยู่มาก เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่านี่ มองขึ้นไปมีแต่ต้นมะพร้าวนะครับ